เมื่อมองเห็น Honda Civic สองพันยี่สิบห้า ครั้งแรกสิ่งที่สัมผัสได้ทันทีคือความลงตัวของความสปอร์ตและความหรูหราที่ผสานกันอย่างกลมกลืน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูเฉียบคมขึ้น แต่ยังคงความเรียบหรูตามสไตล์ญี่ปุ่น ไฟหน้าดีไซน์ใหม่แบบเลดเต็มรูปแบบให้ความคมชัดในทุกสภาพแสง กระจังหน้าปรับดีไซน์ให้ดูสปอร์ตขึ้นแต่ไม่ดุดันเกินไป เส้นตัวถังด้านข้างไหลลื่นตั้งแต่ซุ้มล้อหน้าไปจนถึงด้านท้าย ทำให้รถดูยาวและทรงพลังมากขึ้น ส่วนท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดที่ออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและเป็นเอกลักษณ์ เมื่อมองจากด้านหลังจะเห็นถึงความมั่นคงและความสปอร์ตในคราวเดียว ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมบุคลิกให้ Civic สองพันยี่สิบห้า ดูโดดเด่นบนท้องถนนไม่ว่าจะจอดนิ่งหรือกำลังเคลื่อนที่ เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศที่พรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจน วัสดุภายในถูกเลือกใช้ด้วยความประณีต พื้นผิวสัมผัสให้ความรู้สึกนุ่มและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน แผงคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่เน้นความเรียบง่ายแต่ทันสมัย ทุกปุ่มและสวิตช์ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายไม่ต้องละสายตาจากถนนมากเกินไป เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น รองรับการเดินทางไกลได้อย่างสบาย พื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะทั้งด้านหน้าและด้านหลังถูกปรับให้กว้างขวางขึ้น ทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกผ่อนคลาย แม้จะเป็นการเดินทางใกล้หลายชั่วโมง ในด้านเทคโนโลยี Honda Civic สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มด้วยระบบ Infotainment ที่ทันสมัย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบสั่งงานด้วยเสียงได้รับการปรับปรุงให้แม่นยำขึ้น ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ระบบนำทางอัจฉริยะช่วยวางแผนเส้นทางอย่างชาญฉลาด พร้อมข้อมูลจราจรแบบเรียลไทม์ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงถูกปรับจูนให้ให้มิติเสียงที่ชัดเจนและสมจริง ไม่ว่าจะฟังเพลงดูวิดีโอหรือรับสายโทรศัพท์ก็ให้ประสบการณ์ที่เหนือระดับ หัวใจสำคัญของ Civic สองพันยี่สิบห้า คือระบบขับเคลื่อนที่ได้รับการพัฒนาให้ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันมากขึ้น เครื่องยนต์ได้รับการปรับปรุงด้านประสิทธิภาพการเผาไหม้และการตอบสนองของคันเร่ง ทำให้การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจและราบรื่น ในขณะเดียวกันก็ยังคงอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่เป็นมิตรกับกระเป๋าสตางค์ ระบบส่งกำลังทำงานได้อย่างนุ่มนวล เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างต่อเนื่องไม่สะดุด ให้ความรู้สึกการขับขี่ที่ลื่นไหลและมั่นคง ช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่ให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความสปอร์ต สามารถดูดซับแรงสะเทือนจากพื้นถนนได้ดี ในขณะเดียวกันก็ยังคงการยึดเกาะถนนที่มั่นใจในโค้งและการขับขี่ด้วยความเร็วสูง ประสบการณ์การขับขี่ของ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า เป็นสิ่งที่หลายคนจะต้องประทับใจ พวงมาลัยให้การตอบสนองที่แม่นยำ น้ำหนักกำลังดีทำให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจทั้งในเมืองและบนทางหลวง ระบบเบรกถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ให้ระยะเบรกสั้นและการควบคุมที่มั่นคง ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการเบรกฉุกเฉินหรือการชะลอความเร็วในสภาพการจราจรหนาแน่น เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดทอนลงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ห้องโดยสารเงียบและผ่อนคลายยิ่งขึ้น เพิ่มความสบายให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ในด้านความปลอดภัย Honda Civic สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ครบครัน เทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะถูกติดตั้งมาเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ทุกระบบทำงานร่วมกันเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกเส้นทาง นอกจากนี้โครงสร้างตัวถังยังได้รับการเสริมความแข็งแรง เพื่อดูดซับแรงกระแทกในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ช่วยปกป้องผู้โดยสารให้ปลอดภัยสูงสุด ความอเนกประสงค์ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Civic สองพันยี่สิบห้า พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีขนาดกว้างขวาง สามารถรองรับกระเป๋าเดินทางหรืออุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างสบาย